คนที่มีกิจกรรมหนักๆแบบมิ้นนะคะ ใช้ข้อเข่าและกระดูกตลอด นักปั่นแบบเราจึงต้องเน้นหนักในการดูแลกระดูกเป็นพิเศษ
มิ้นเลือกตัวนี้นะคะ ไฟโตแคล แคลเซียมจากท้องทะเล 1 เม็ดเนี่ย 1,350 มิลลิกรัม
ใน 1 วันนะคะ นักปั่นอย่างเราต้องการแคลเซียมอย่างน้อย 1,500 มิลลิกรัมต่อวันเลยนะคะ ไฟโตแคลนะคะ เป็นแคลเซียมจากสาหร่ายแดงอะความิน ดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมทั่วไปเนี่ย 6 เท่าเลยค่ะ แต่ละเม็ดนะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ 74 ชนิด
แถมไม่ทำให้ท้องผูกเพราะเขาเพิ่มไฟเบอร์จากผักและผลไม้ออร์แกนิก 17 ชนิดนะคะ พร้อมทั้งเพิ่มแมกนีเซียม วิตามินดี และซิงค์ในปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันด้วยค่ะเป็นสินค้าออร์แกนิกและวีแกนด้วยนะคะนักปั่นอย่างเราต้องเสริมแคลเซียมเข้าในร่างกายให้เพียงพอต่อวันนะคะ
เป็น นะคะ
เพื่อความพร้อมของกระดูกและกล้ามเนื้อ
เพื่อนๆนักปั่นและทีมปั่นของมิ้นก็เลือกทานตัวนี้กันค่ะ เพราะดูดซึมดีสามารถเพิ่มมวลกระดูกได้
ใครที่สนใจนะคะ เขามีขายใน Shopee ค่ะ และ Line @nbshop นะคะ ตามที่มินให้ไว้เลย